โอเคไว้ทุกคนวันนี้ผมจะมาแกล้งไอ้คิมโดยการผมไปแกล้งโดน Hack รหัสไว้ทุกคนและให้ผู้ผู้หญิงจีบไอ้คิมไว้ทุกคนใน map กระโดดก็คลิปนี้บอกเลยจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่า
Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual.
เฮ้ยคิมไอ้คิมไอ้คิมรหัสกูโดน Hack ไอ้คิม
อ้าวไอ้เหี้ยจะทำไงเนี่ยไอ้เหี้ย
รหัสกูโดนมันมันเป็นผู้หญิงไป Hack อะซายุอะไรมันเป็นซาซายุอะไรไม่รู้อะผู้หญิงอะเหมือนตัวละครในอนิเมะอะเออมันใช้
นี่ไอ้สัตว์ ซา
skin นั้นอะกูกูดูใน Minecraft dot net อะเชื่อมันใช้ skin นู้นเลยเว้ยตอนนี้มันเข้าเซิร์ฟอยู่ปะ
เออ ก็อยู่เนี่ย
ตอนนี้มันอยู่ในเซิร์ฟปะโอ้โห
อ้าว บั๊กไม่ตาย
ตอนนี้มันมันอยู่ในเซิร์ฟไหมนะ
อยู่เนี่ย
อยู่กับมึงอะมึงลองคุยกับมันดิมึงคุยกับมันดิคิมมึงคุยกับมันให้มันให้มันคืนคืนรหัสกูดิให้มันคืนรหัสกูดิเชี่ย
โดดหยอง ๆ อยู่เนี่ย คุยไง เย้ย
เออให้มันคืนรหัสดิแม่งเดือดร้อนว่ะแล้วกูจะทำคลิปยังไงเล่า
คืน
เชี่ย เดี๋ยวมึงแชร์จอให้กูดูด้วยนะมึงแชร์จอให้กูดูด้วย
ละอาเหี้ย
อุ้ย
ครับ
เชี่ยเชี่ยรู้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 โหเชี่ยอีเมลสองชั้นกูใช้ไม่ได้ผลหรอวะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเชี่ยมึงรีบทำให้กูเลยนะเพื่อนเชี่ยกูกูโหมันพิมพ์ด่ามึงบ้างไหมน่ะไอ้เชี่ยเอาชื่อกูไปทำเสียหายหายแม่งเอ้ย
เออ ใช่มึง
มันบอกว่าอะไร
กูกว่ากูจะพิมพ์ประโยคหนึ่งได้
คืนรหัสเพื่อนผมด้วยอุ้ยมึงแชร์จอดิมึงแชร์จอดิ
เออ ๆ แชร์แล้ว
แชร์ไหนนะแชร์อะ แชร์มาดิ
<chuckles>
เออเชื่อดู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 กูจะสองชั้นกูเนี่ยเออเดี๋ยวเข้าเข้ามาดูแป๊บปุ๊บโอ้โหเชี่ย
เออ
คนแล้วมัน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 คุยอะไรกับมึงปะไงเฮ้ยมันพิมพ์ไงมาน่ะ
มันก๊อปมึงอะ ไอ้เหี้ย
ใช่หรอเออแบบมันเป็น เอฟ ซี กูแน่เลยวะ เอฟ ซี มา Hack รหัสกูแน่เลยกูว่าเนาะ
เอฟ ซี
โหเฮ้ยมึงลองถามดิอยากได้รหัสคืนต้องทำไงมึงลองถามมันดิอือหือ อยากได้รหัสคืนทำไงเพื่อนมึงถามมันดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ย
พิมพ์
กูเกลียดคีย์บอร์ดกูจริงๆเลย
ทำไมวะเป็นยังไง
มันภาษาอังกฤษล้วน
โอ้ยเย้ยจบแล้ว มึงจะกระแดะใช้ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็เวลาเข้าขันอย่างนี้ด้วยอ่ะโอ้โหเหี้ยจะโดน Hack อยู่แล้วไอ้คิม เฮ้ย รหัสกูจะโดน Hack อยู่แล้ว
อา อยากได้รหัสคืน
อยากได้รหัสคืน หืมเอาโอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายเลยเดี๋ยวกูร่างกู้รหัสไปด้วยแล้วกันแล้วมึงก็อันนี้แล้วกันมึงก็คุยกับมันไปอือหือ
ได้ อ้าว
เจ็ดแม่เอ้ย มันมึงก็ตอบแชทมามั่งดิโอ้โห อือหือ มันว่ามันให้แบบ
เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยตามเราตามเราอะไรวะน่ะ ตามเราให้ทันไอ้คิม ชิบหายแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ย แค่ตัวมันยังกระโดดไม่รอดเลยไอ้เหี้ย
ใช่หรอ เชื่อกูว่าแม่งแม่งก็น่าจะตึงอยู่นะมันน่าจะซึมซับวิธีการกระโดดของกูไปด้วยกูว่าเนาะเชื่อรหัสคนโหดได้ไงประเด็นอะ
เออ เหี้ย มึงเวอร์เกินไอ้เหี้ย
ใช่หรอ มันไปถึงไหนแล้วมึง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 ตามมันไม่ติดเลยคิม
ไอ้เหี้ย โอเค ก็เดี๋ยวคนมันร้อนรนอยู่
กูว่าแม่งโหดเกินว่ะกูว่ามันโหดเกินว่ะดูมันโคตรเก่งเลยมึงดูมันดิมันถึง checkpoint แล้วไอ้คิมมันเก่งมาก
มันต้องใจเย็นๆไอ้เหี้ย เออ มึง ง่าย ๆ ไอ้ที่ทำอะไรง่าย ๆ ดิอ้าว
ใช่หรอ ไอ้เหี้ยมันมันเกมโหดไม่ได้ไอ้ควายชึบ
อ้อ ๆ ๆ ไม่ได้
เชี่ย
<giggles> ไม่เอา <chuckles>
โหมึงดูมันดิ
มึงก็มึงก็ไม่ไปถึงไหนเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
แม่งโหดเกินว่ะโห มัน checkpoint แล้วไอ้โง่ไอ้คิมมึงก็รีบขึ้นมาดิมัน
โอ้
checkpoint แล้ว
โอ
มันมัน้มันแค่ฆ่าตัวตายมันก็แบบอันนี้แล้วมันแค่ฆ่าตัวตายมันก็ถึงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรีบเกิน โอ้รีบเกิน
รีบเกินที่อะไรวะ
ไม่มันนะรีบเกิน
เชื่อ ใช่หรอ
<giggles>
อุ้ยมันไม่ให้มึงโดดแล้วมันมันมึงต้องมึงก็ไปที่ไอ้คิมเดี๋ยวรหัสกูโดน hack มึงก็โดดไปปกติเลย
ก็ไม่ ไม่ไม่ได้เดี๋ยวมันโดนไปแล้วไอ้เหี้ย
มันมันก็อาจจะกู้กู้คืนได้ไงแต่มึงไม่รีบกระโดดอ่ะมึงเอามัวแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะถ้าเป็นรหัสมึงยังไงเป็นไงมึงจะทำไงฮะ ถ้าเป็นรหัสมึงจะทำไง
เปลี่ยนรหัสดิ
แม่งรหัสไม่มีความทรงจำมากยากแค่ไหนมึงรู้ไหม
ไม่โอ้เปลี่ยนรหัสผ่านกูบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านไอ้สัส
รู้ไหม รหัสนี้มันเป็นไงมันแค่ไหนมัน มันแฮกทั้งเมลไอ้ควายมันแฮกยกเมลกูต้องไปขอร้องมันเอา
ก็ย้ายเมลสิ
ให้เมลเฮียมันแฮกคำว่าแฮกอ่ะกูไม่ได้ไปให้มัน
โอเคโอเค
ไอ้ควาย
<chuckles>
มึงดูมึงโหลดโดดมึงจะไปโฟกัสมันทำไมวะฮะ
ก็มันตีกูอะ
ถ้ามันถึงข้างบนไอ้เฮียมันมันคงจะเอารหัสกูไปเลยมั้งไอ้เฮีย
กระโดดไป
โห
นี่มึงดูดิให้กูโดดสลามกูยังโดดไม่ได้ค้างอยู่เนี่ยไอ้เทค้แรก
เชย แม่งเอ ย
เทคแรกทำได้เทคสองสามสี่มึงทำไม่ได้
กูว่าแม่งรหัสกูหน้ามันพิมพ์อะไรมาน่ะ ถ้าไปถึงบนสุด
อ่าไปดิ
รหัสปิวไอ้เหี้ยมึงมึงแกล้งมันดิมึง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 ให้ทำให้มันแบบตกมาดิไอ้คิมทำอะไรให้อะไรมันตกมาไอ้เหี้ย
ได้เลย ทำไงก็ได้ใช่ไหม
เออเหี้ยแต่ห้ามทับคิวดิทับคิวมึงโดนแฮ็กนะเว้ย
<chuckles> เอาไม่ได้เออ
ไอ้เหี้ยมันพิมพ์บอกอ่ะเออ
เอาพิมพ์พิมพ์บอกใคร
ห้ามคิว เนี่ยมันพิมพ์บอกอยู่นะห้ามคิว
อ่ะมันเพิ่งพิมพ์ไอ้เหี้ย
มันพิมพ์นานแล้วกูว่ามึงต้องแบบ ทำไงดีวะ ทำไงให้รหัสกูแบบอันนี้ดีวะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยมึงใครมันสร้างแบบนะ โดดยากชิบหายเลย
กูว่า map map มันก็แบบมันก็สนุกอยู่นะน่าเล่นว่ะแต่กูรหัสกูมันไม่มีไงตอนเนี้ย
คือกูโดดสดามไม่ได้ไงประเด็นไอ้เหี้ย
โอ้มึง มึงมึนเนี่ยมึงโง่เนี่ยกูไม่เจอคนโง่เท่ามึงมาก่อนเลยวะไอชิบหาย
เนี่ยก็มึงก็ดูอ่ะนี่
โง่จัดเลยมึงก็โดดให้มันตรงกลางไงโอ้มึงโอ้โอ้ย
มันต้องตรงกลางด้วยเหรอคราวก่อนกูก็เห็นโดดตรงกลางแล้วมันขึ้นได้อะ
เออต้องตรงกลาง มันต้องตรงกลางไอ้ควาย มึงนี่มันไม่รู้อะไรบ้างเลยนะกูกูกูรีบร้อนเนี่ยกูหัวร้อนนะเนี่ย
อ๋อ
กูต้องมาทนอะไรกับมึงเนี่ย แม่งเอ้ย
มึงก็เอามึงก็มาเอาไอดีกูไปเล่นดีเพื่อน
ไอดีมึงเหี้ยอะไรไอดีกูมีทั้งรหัสมีทั้งชื่อมีทั้งยศ YouTube มีทุกอย่างมี่มีทั้งคลิป
ไม ก็หมายถึงว่า
มีทุกอย่างโอ้โหแม่งเอ้ยมึงมึงพูดอะไรเป็นโอ้โห พูดอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องอะมึงอะเอาจริง
ที่
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โหรหัสกูโอ้โห ทำไม่ได้แล้วเนี่ยมึงรีบๆดิ รีบๆโดดดิมึงอะ ไอ้เชี่ย
มีค้างคาอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ย
มึงก็ ที พี ไปหามันดิมึงนี่มันโง่นะ มันบอกห้ามคิวมันไม่ได้บอกห้าม
เอ้า
ที พี ไอ้ควายเอ้ยมึงนี่มันซื่อบื้อรั่วแต่งจริงๆเลยควาย
<chuckles>
มึงนี่มันโง่นะ
เออกูจะอยู่ กูจะอยู่ตรงนี้กูจะอยู่ตรงนี้
โอ้โหมึงโง่จัดอะทำไมมึงโง่ขนาดนี้วะไอ้คิม ผิดหวังวะ ผิดหวังในตัวมึงวะไอ้คิม แม่งเอ้ย มึงรีบโดดให้ตามมันให้ทันดิมึงก็เอาธนูยิงมันดิมึงมีธนูไหมน่ะ
<chuckles> มีแต่ลูก
ไอ้ควายเอ้ย
นี่ไงที่เหลือง่ายๆแล้วไง
แล้วก็ว่า ก็มันยิงธนูแม่นด้วยนะเว้ยเนี่ยไอ้ควายโอ้มึงโหยัง
อ้าว เหี้ยตายไม่ตายด้วยนะ
กูอัดขออัดคลิปไปได้ขออัดคลิปแบบประจานมึงได้ไหมแบบไอ้เหี้ยทำให้รหัสกูบินอ่ะ
เอ้ากูเกี่ยวอะไร <chuckles>
เกี่ยวดิมึงช่วยรหัสกูไม่ได้อ่ะแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเหี้ย
ช่วยรหัสกูไม่ได้แค่นี้ก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกูจบปะ จบไหม
อะไรนั้น
ช่วยกูไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยเอาแรงไอ้เหี้ย
โง่ มึงมันโง่จริงๆเลยไอ้ควาย
ไอ้สัส ส้นตีน
ไอ้ชิบหาย
ไอ้ชิบหาย
เหี้ย ไอ้ควายเอ้ย มึงมันโง่ซ้ำซากซ้ำสองจริงๆเลย ควายแค่นี้มึงก็มึงก็โดนมันฆ่าแล้วไอ้โง่เอ้ย
บอกแม่ง
แทนที่มึงจะ checkpoint ไว้มึงนี่มันโง่ดักดานว่ะผิดหวังว่ะ
ทำยังไงอะครับ checkpoint อะ
มึงก็ไปที่บล็อกทองไงควายบล็อกสีเหลืองๆอ่ะมึงนี่มันโง่โง่แบบโง่โคตรโง่อ่ะ
เอ้ากูกูก็
โง่แบบ
กูก็นึกว่าแบบทำ set spawn point อะไรเงี้ย
โง่ชิบหายเอางี้นะโง่ชิบหายกูขอด่ามึงอย่างนี้แล้วกัน
เออเออเออด่าไปเถอะ
โง่ชิบหาย ไอ้เหี้ยโง่ ขออภัยในคำหยาบเลยนะทุกคนทุกคนที่ดูคลิปนี้ไม่รู้คลิปนี้จะได้ปล่อยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคลิปแบบโดน
เออ
Hack รหัสอ่ะโอ้โหแบบเอาไปเป็นหลักฐานอ่ะอืม แม่งเอ้ย แหมมึงรีบมาหากูนี่มึงมึงก็ที
อ่ะ
พี มาแล้วก็ set spawn point ตรงนี้จบ มึงนี่มันมึนเนี่ย
ไหนว่าสีเหลือง
โง่ โง่ดักดานอ่ะกูไม่เคยเจอคนโง่ดักดานเท่ามึงมาก่อน
ๆก็ ก็กูไม่เก่งอย่างนี้ไอ้สัตว์ไอ้ขี้
ไม่เก่งอะไรมึงโอ้โหมึงก็น่าจะรู้ดีหรือเปล่าเฮ้ยกูหัวร้อนจริงนะรหัสกูจะโดน Hack อยู่แล้ว มึงจะมาเอาเล่นอีกเหรอฮะ
กูเล่นเหี้ยอะไร
มึงมึงจะมาพูดเล่นอีกเหรอฮะ
พูดเลยว่า
มึงพูดแบบมึงพูดไม่รู้เรื่องอ่ะมึงเอามาเถียงกูอีกอ่ะทั้งที่รหัสกูจะบินอยู่แล้วอ่ะ
ก็กูไม่รู้
มึงดูเฮียอะไรเฮ้ยมึงโอ้โห อ่านภาษาอังกฤษออกไหมแค่นี้ต้องกลับไล่กลับไปเรียนใหม่นะ เฮีย กูต้องให้มึงไปเรียนใหม่ใช่ไหม
อ่ะ กูก็กูตกภาษาอังกฤษอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย ไอ้ไอ้ชาโง่ ไอ้แมงแกง
เอ้า
ไอ้เวรปลาไหลไส้ ไอ้หมายึดอืม มี มี กูขอสาปแช่งให้มึงอ่ะไปตายซะ ทำรหัสกูบิน
เออ
ทำให้รหัสกูบินแทนที่มึงจะ ที พี ไปหามันแล้วมึงก็ set spawn point มึงโง่ชิบหายไอ้เหี้ย โง่จังเนาะ เรียกโง่เนี่ยขอให้ที่หนึ่งถ้ารหัสวันนี้รหัสกูมันไม่ได้นะถ้ารหัสวันนี้กูไม่ได้นะแค่นั้นเนี่ยแค่รหัสกูไม่ได้นะจบปะ
กว่าจะได้ checkpoint ไอ้เหี้ยกว่าจะได้ checkpoint
ถ้ารหัสกูมันไม่ได้นะกูจะแบบจะโทษมึงเลยอะ ไอ้เชี่ยแล้วมันโปรเลยนะมึงเห็นมันโปรไหมน่ะ มันโปรโดดสูงนะ เอาให้ได้นะถ้าเกิดเอาไม่ได้มึงตัดตัดเพื่อนกูวะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงช่วยกูคิดก่อนมันต้องกระโดดไปทางไหน
มึงก็กระโดดตามมันไปไงมึงก็เห็นความฉลาดของมันไหม ไม่ได้ดูแต่ความโง่ของตัวเอง
แล้ว แล้วเช็ค แล้ว checkpoint มันอยู่ตรงนี้ไง
สิ่งพออยู่ตรงนั้นแล้วมึงก็โดดไปนู่นไงมึงดูมันโง่นี่
ก็จะ อ๋อกูรู้แล้ว
ตามกิ่งไม้ก็กระโดดไอ้นั่นไง slime block ไง
อ้าวไม่มี
กูดูแค่นี้กูก็รู้แล้ว โดด slime block ไงวู้วู้
ไหนว่าสลาม
มึงมึงยี
อ๋อสลามนู่นเหรอ
เออ กูขัดใจกับมึงว่ะ
ชี้ถึงเหรอ
มึงดูมันโง่นะมึงดูมันถึงไหมล่ะมันมันถึงมึงก็ต้องถึง
ถึงมันก็ต้องถึง
เออ ไม่งั้นแมปมันจะทำมาเพื่ออะไรล่ะไอ้เหี้ยธรรมชาติสร้างขึ้นไหมล่ะ
กูก็ไม่รู้ ทำมันหลอกควายไง
ธรรมชาติ หลอกควายอย่างมึงไงมึงก็เป็นควาย มึงอะมันเป็นควาย
ที่ ตบมือเลย
เข้าใจไหมนี่ไงควายนี่ไง มึงดูมันดูยังมันนี่มันมันยังฉลาดกว่ามึงอยู่แหละมึงเห็นไหมดูมันกระโดดดิโคตรเซียนอะดูดิ เนี่ย
โอ้มันโปรไหมอะ
โอ้เหี้ยอะไรมันกระโดดเก่งมันมันฉลาดมัน ไอ คิว สองร้อยมันถึง Hack กูได้ไง
ตีไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ตีไม่ได้เหี้ยอะไรมันยังไอ้นี่อยู่ไอ้ควายมันเพิ่งเกิดมึงเคยเล่นมายคราฟไหมเนี่ยกูถามจริงเหอะ มึงเคยเล่นมายคราฟไหม
ก็กูไม่ค่อยได้เล่นแล้วไงไม่มีเพื่อนชวนไง
ฟอด ไม่ค่อยได้เล่นเหี้ยอะไรมึงมึงก็มึงก็เล่นอัดคลิปกับกูทุกวันไหม ทำเป็นตีหน้าซื่อ
อัดคลิปเฉยๆ
มึงทำเป็นตีหน้าซื่อนะ
ก็มันอัดคลิปเฉยๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูที
ทำเป็นตีหน้า ซื่อไง ฮะเหี้ยมึงทำเป็นตีหน้าซื่อ แม่ง มึงคิดไหมว่ากูเครียดขนาดไหนกูจะไม่มีคลิปลงนะถ้ามึงไม่ทำอย่างเงี้ย ถ้ามึงไม่รีบกระโดดชนะมันอ่ะกูจะไม่มีคลิปลงเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ไหนอะแล้วให้โดดไปไหนต่อ
ก็สลามไงมึงนี่มันโง่เนาะ
มันไม่ถึง
มันถึง มึงจะเถียงเนี่ย
โดดตรงตรงนี้น่ะ
เออ ควาย
ไหนไม่ถึง
มึงแหกตาดูมันมึงให้มันโดดให้ดูไหมมึงต้องให้มันโดดให้มันดูไหม มึงดูมันว่ะ
ไหน
มึงดูมันว่ะ เดี๋ยวดิเฮีย มึงคอยดูมันนะกูให้มันไปก่อนไง
<giggles> อ๋อ <chuckles>
คนมึงจะมาขวางมันทำไมวะเฮ้ย มึงอย่าไปขวางมันดิ
ไอ้เหี้ย
มึงตัวเหลื่อมล้ำประชาชนไอ้เฮีย
เอาแล้วมึงไปว่ามันทำไมอะไอ้เหี้ยมันแฮกมึงเหี้ยเหรอ
กูว่ามึง กูว่ามึงนี่มึงดูมึงดูมันนะมึงดูมันนะมึงพิมพ์มึงพิมพ์ไปได้ว่าโดดให้ดูหน่อยมึงพิมพ์ดิ โดดให้ดูหน่อย
โอ้ไปกลางอยู่แล้ว
เออไอ้เหี้ยไม่ต้องรักมันน่าจะรู้ด้วยนะมามึงโอ้โหพิมพ์อะไรเนี่ยโอ้
เอ้า <chuckles>
เดี๋ยวมึงเอามึงดูมันนะมึงดูมันปะ
กูลืมปิดว่ะเออ
นี่มึงดูมันนะชึบนี่ไงมึงดูดิเนี่ยเห็นไหมมันโดดถึง
อ่ะ
มีแต่พวกโง่โดดไม่ถึงไอ้ควาย
เอากูไม่เป็นไม่เก่งไหมอ่ะ
มันโดดถึงไอ้ควายเอ้ ย ไม่เก่งเหี้ยอะไรมึงอ่ะแบบไอ้ควายกูเรียกมึงว่าไอ้ควายได้ปะ
อึ๊บ
น่ะเห็นไหมมันโดดถึงกูบอกแล้ว
เดินถึงแต่ไม่ไป
มันไปมึงอ่ะมึงให้มันต้องทำให้มันดูที่ไหนมึงมึงยิ่งให้มันมันมันทำให้ดูมึงยิ่งดูโง่เลยเว้ยมึงดูอ่ะ
<chuckles>
นี่
โอ้ย
เนี่ยมันถึงไอ้ควาย มันถึงอยู่แล้วแหละแต่มึงอ่ะไม่ตั้งใจโดดทำให้รหัสกูโดน Hack มึงจำไว้ถ้ารหัสมึงโดน Hack มั่งกูจะไม่ช่วยมึง กูขอสาปแช่งรหัสมึงโดน
ไอ้เหี้ย
Hack เหมือนกู
ไม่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 
มึงเห็นมันโปรไหมน่ะ
ไม่ทำไงเลยไม่รู้
เชี่ย โอ้โหมึงก็ดูมันดีมึง ชีวิตนี้มึงมึงไม่เคยหากินอะไรเองบ้างเลยวะมึงเคยทำกับข้าวไหมแค่นั้นเนี่ย
ฮะทำดีวันนี้ก็ทำ
มึงเคยทำกับข้าวไหม
วันนี้ทำอยู่
ทำกับเฮียอะไรมาม่าชีวิตมึงทำเป็นมาม่าเนี่ย
ใช่
ไอ้ไอ้โง่
<chuckles>
ไอ้ควาย
เอ้ยแต่ขายแต่ลูกชิ้นอร่อยตายไอ้เหี้ย
แทนที่มึงจะทีพีไปหามันนะ ถ้ากูแพ้นะกูอ่ะจะถาบแช่งมึงให้มึงเป็นผีเปรตหัวลำโพงตายไม่มีผุดไม่มีเกิด
เหี้ย เรียกเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่ง กูขอให้มึงอ่ะขำจนกินข้าวไม่อร่อยไอ้ควาย ขออภัยในคำหยาบเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ไหวจริงอ่ะแม่งขึ้นจริงว่ะ
ขำไม่ข้าวไม่อร่อย
แบบมันมันโชว์โง่ทุกคนแล้วแบบรหัสผมจะโดนบินเยอะอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยเอ้ยโอ้
โอ้ มันก็กูบอกให้มึงเอาไอดีกูไปเล่นไงแล้วมึงก็แบบเล่นแบบนี้กับมัน
โอ้ เอาไปเล่นเฮียอะไร ถ้าเกิดมึงออกเซิร์ฟมันก็เซิร์ฟก็ดับแล้วไอ้โง่
เอ้ากูไม่ได้เป็นคนเปิดไหมอ่ะ
เซิร์ฟมันดับ ไอ้ควายมันมึงมัน hack ได้หมดเลยคนจะ hack อ่ะมึงไม่รู้หรอวะ ทำเป็นตีหน้ามึนไปแม่ง
กูไม่รู้ไงเพื่อน
ถ้าจะมึงจะปีทีพีไปหามันมึงเนี่ยมันโอ้โอ้ แม่งเอ้ยต้องให้กูสอนกี่รอบวะฮะกูถามจริงเหอะ ต้องให้กูสอนกี่รอบ มึงต้องให้กูสอนกี่รอบ กูถาม ไม่ใช่มึงขำ กูถามมึงเนี่ยกูต้องการสาระไม่ใช่มึงขำห้าห้า
ไม่รู้
เหี้ย ให้กูบอกกี่รอบ เอางี้มึงตัดเพื่อนกูไปเลยปะ
ที่แล้วมันโดดไงวะ
มึงก็ดูมันโดดดิมันโดดยังไงนะมึงเห็นมันไหมนะ
ก็มันมีจัมบูทไหมอ่ะ
มึงก็เสกจำบูนไงมึงนี่มันโง่เนาะ
เสกยังไงอ่ะ
มันบอกว่าห้ามซับคิวมันไม่ได้เสกแบบไม่ได้แบบห้ามใช้น้ำยา
เสกยังไงอะสอนสอนสอน
สอนเฮียมันก็มึงใช้เล่นไหมครับมากี่ปีวะ ต้องให้กูสอนทุกเรื่องเลยไหม
โอ้กูเล่นมากูไม่ใช่คำสั่งไง
มึงล้างขี้ล้างเยี่ยวเป็นไหมมึงเช็ดตูดเป็นไหม
ล้างเป็นเป็น
เฮีย ให้กูสอนทุกอย่างสอดทำเฮียอะไรไปมั่งวะสัตว์
ทำเป็นดิซ่อมรถไง
เฮ้ย สำรถที่อะไรสำรถใครก็ทำเป็นเฮียสำรถงานงานโหลโถเฮีย
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหลือโถน่ะ
งานโหลโถลาบเจ๊กไอ้ควาย
ก็เหี้ยละ
ต้องให้กูด่ามึงว่าเจ๊กใช่ไหมถึงจะถึงจะสลด
โอ้ยมึงด่าเธอกูเอียนแล้วไอ้เหี้ย
ถึงมึงจะสลดอ่ะฮะกูถามจริงเหอะ
เอียนแล้วกูเอียนแล้ว
เอียนแล้วเฮียอะไรสัตว์ทำเป็นน่ะทำเป็นทำเป็นเอียนองเอียนเอียนเดี๋ยวโดนกูตบเกียนแตก แม่ง เอียนเฮียอะไรเจอเกียนไหมสัตว์ มึงเจอเจอโดนกูเกียร์รหัสไหมฮะ ทำเป็นขำตลกกับเกลือนมึงโดนเกียร์รหัสเหมือนกูไหม มึงโดนเกียร์รหัสเหมือนกูไหม
ไม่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 
กูถามจริงเหอะถ้ามันโดนเกียร์รหัสเหมือนกูมึงจะมีหน้ามาตลกอย่างนี้ไหมมึงจะร้องไห้ไหม
ไม่ไม่ไม่ นะ
การงานเลยนะเว้ย ถ้าเกิดไม่มีรหัสกูก็ไม่มีคลิปลงฟอร์ด
เออ
หน้าที่การงานกู
ไอ้บอสมันก็เคยโดนไม่ใช่หรือไง
ช่องกู ไอ้บอสไม่รู้แล้วมันเกี่ยวอะไรแล้วไม่ใช่ไม่ใช่กูอ่ะฟอร์ด
เออเออ
กูสร้างอาชีพนะเว้ย
ไอ้บอสก็ซัก
ไอ้บอสสร้างเหี้ยอะไรมันทำไหมเดี๋ยวนี้มึงเห็นไหม
ไม่เห็น
พูดเหี้ยเปรียบเทียบไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าเรื่อง
โอ้โหจริงดิ
ไอ้ไม่เข้าเรื่องกระโดดแค่นี้ยังกดไม่ได้เลยโง่ วายไอ้สัตว์แหล่สะทุนหมา
มันกระโดดตกเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
มันโดดตกที่อะไรมึงดูมันดีๆ
นี่มันโดดอยู่ล่าง
ก็เนี่ยมึงดูมันโดดดิ
เหี้ย จำบูธไอ้เหี้ยปยอไหมอ่ะ
จำบูที่อะไรปยอที่อะไรทำเป็นกระเดะกระเดะแบบทำย่อไอ้ควายปยอพ่อมึงอะเหี้ยด้วย
มึงก็แหกตาดูส
เดี๋ยวกูติบเกณฑ์แตกเดี๋ยวกูตบเกณฑ์แตกอืม
ไอ้เหี้ย
กูขอเกณฑ์แตกทีนึงได้ไหมขอแค่นั้นเนี่ย
ไม่ไม่
เหี้ยเอ้ย แล้ววันวิสาขบูชามึงจะมาไหม ไอ้เหี้ย
ฮะ ไปทำไม
ไม่รู้มึงนะ โอ้ ไม่เอ้ยถ้าละมึงเอามาเลยพันหนึ่งดีกว่าเอางี้ดีกว่าวะ
อ้าวไปทำไมไอดีไหมครับไม่ถึงพัน
กูจะเอาพันหนึ่งอะจบปะ
ไม่อะมันไม่ถึงพันนะไอดีอ่ะ
แล้วทำไมล่ะกูจะเอาพันหนึ่งอะกูเรียกค่าเสียหายอะกูต้องทำอาชีพ กูต้องทำเงินทำงานแล้วชีวิตกูมันต้องมาเจออะไรแบบนี้มึงคิดว่ามันจะโอเคไหม
โอ้ก็ เอา
กูถาม
โอเค
กูถามว่ามันจะโอเคไหม
อาชีพมีเยอะแยะไอ้เหี้ยอย่าท้อ
จะแย่เหี้ยอะไรมึงทำได้เหมือนกูไหม มึงสร้างช่องได้เหมือนกูไหม
ไม่ ไม่ก็ไม่ใช่มึงไง
เออ แล้วมึงพูดอ่ะ มึงพูดมึงคิดบ้างดิ สัตว์ ไอ้เหี้ย
อ่าคิดวิเคราะห์แยกแยะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะเหี้ยอะไรตลกไหมกูตลกกับมึงไหมกูถาม กูถามกูตลกกับมึงไหม
ไม่รู้ มึงไม่รู้
เชี่ยรหัสไหมครับกูไม่ใช่เล็กน้อยๆนะมูลค่าหลายล้านนะไอ้สัตว์ถ้ากูจะเรียกอ่ะกูเรียกได้หมดแหละมึงเตรียมมึงเตรียมโดนแจ้งความได้เลยเอางี้ดีกว่า
ข้อหา
ไอ้ควายมึง Hack ไอ ดีเกมกูไง
ไม่เกี่ยวกู
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์มันนี่ได้ไอ้ควายแฮกเกอร์มันแจ้งความได้มึงโดนแน่มึงโดนหลายกระทงแน่
เกี่ยวกู ไอ้เหี้ยกระทงอะไรเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกเป็นกระทงแล้วไอ้เหี้ย
กระทงเหี้ยอะไร
มึงอะกระทงไอ้เหี้ย
คุยอะไรอ่ะมึงตัดเพื่อนกูดีกว่าวะอย่างเงี้ย
เออเอาเด้อเออ
โอเคเอางี้นะ พอเหอะเหี้ย แค่นี้ทำเพื่อกูยังทำไม่ได้เลยโดดก็โดดไกลๆโง่
เออกูไก่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเล่นไม่เป็น
เหี้ย ตัดเพื่อนกูไปเลยดีกว่าวะ ตัดเพื่อนไปเลยดีกว่าวะแค่รหัสใหม่ครับแค่รักษาให้กูไม่ได้เลย เหี้ย ผิดหวังที่ผายเลย สัตว์ เหี้ยเอ้ย กูจะเอาคลิปไปประจานมึง ให้คนดู
เอาเหอะเอาเหอะ
ด่ามึง ทำให้กูเสียการเสียงาน
เอาเหอะเอาเหอะ
กูได้คนดูด่ามึงทุกคน
เอาเหอะเอาเหอะ
กูกูจะไม่ชวนมึงอัดคลิปกูจะไม่ชวนมึงทำอะไรทั้งสิ้น กูจะตัดหางปล่อยวัด
เอาเหอะเอาเหอะ เอาเหอะเอาเหอะ
กูจะให้พี่ไม้ไล่ออกเฟนครับ
กูไม่อยู่วัด กูก็ยังไม่ได้อยู่เลย
ควายมึงโดนแน่แค่นั้นแหละ เหี้ย ตัด จบกัน
You think I'm such a happy person? No, you are wrong by saying my laughter is louder than your. Shut your freaking mouth. No one.